I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็คือ จะมาโขงเจียมแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ ก็เลยมาแวะที่ผาแต้มก่อน เดี๋ยวพาลงไปชมบรรยากาศนะครับผม
As you fade away.
บรรยากาศนะครับผม ร่มรื่นนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับ ร้านกาแฟด้วยนะครับ แม่น้ำโขงหรือแม่น้ำมูลวะ น่าจะแม่น้ำโขงแหละ ที่เราจะ
โอ้เพราะว่าฝั่งนั้นมันเป็นลาว
ตรงนู้นน่าจะโขงเจียมเนาะที่เราจะไป หรือเปล่า ไม่รู้ฮะจำไม่ได้ มันเงียบเงียบนะ ไม่มีใครมาเลย ก็จะเอามาย่ำเสาแล้วก็จะกลับ ปกติแล้วเขาจะมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่เรามาเกือบเที่ยง ไป เคยลงไปทีนึง หอบเลย จำลองวิถีชีวิตมนุษย์ถ้ำ ยังไงอะ
ลองเข้าไปดู
อันนี้เหรอ มันถ้ำยังไงวะ อยู่นก อันนี้เหรอ เออ ได้
ไม่นั่งรอ
อะไร อุ้ยเหี้ย
เอาใช้มันเห็นน้ำแก
กล้องเกือบหล่น
แล้วมันไกล เยี่ยมเลยหลายที
เงียบสงบมากครับตอนนี้ ไม่มีใครเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเขามาเขาก็กลับแล้วละมั้งเนาะ แต่บรรยากาศดีครับ ใครที่ชอบแบบ สงบสงบเนี่ย น่าจะรักเลยแหละ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำ แม่น้ำโขงเป็นแก่งตอนนี้ดังมากเลยดังขึ้นมาถึงตรงเนี้ย สองสีอะไร
เอาเห็นชัดแท้ ไม่ใช่
เงาเมฆ
เงาเมฆอะไร
บรรยากาศตอนนี้ครับ ใช้ได้เลยนะ มีเมฆกำลังสวยเลย ผาแต้ม ครับตอนนี้ก็ จะกลับลงไปแล้วครับ มันไม่มีอะไรเพราะว่าที่จริงมันต้องเดินลงไปดูข้างล่าง แต่ด้วยสภาพตอนนี้คือ ไม่น่าจะไหว <laughs> ก็เลยจะ กลับลงไปนะฮะไปหาเที่ยวใน อำเภอโขงเจียม เนาะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay.
ถ่ายเลย
ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะฮะ
ร้อนมาก
ร้อนอีกเช่นเคย <laughs> โคตรร้อน ใครเข้ามาเที่ยวกันตอนนี้
มิว
เรานี่แหละ เอาแว่นตาดำไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไปดูกระเป๋า
มิวอยากได้สีขาว
โคตรเท่เลย
ยังไม่ได้เอาสี
เท่ไหมเท่นะ บริเวณจุดชมวิวนะฮะ ที่ถ้ำคูหาสวรรค์ อย่างสวยอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดนะครับ ไม่รู้ชื่อวัดอะไร แต่ว่าเป็นจุดที่สามารถดูแม่น้ำสองสีได้นะครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
บ้านลาวอืม อืม
บ้านฝั่งเรา ไปไหนทีนี้เรา เดินกลับ มันร้อนเว้ย โอเคเลยนะบรรยากาศถ้าค่ำๆหน่อยอ่ะ ตอนนี้มันเหงื่อไหลมันก็น่าจะกลับแล้วฮะ น่าจะออกไปหาคาเฟ่อยู่แล้ว มันร้อนเหลือเกินนะครับ เร็วสิ ชักช้า <coughs> โอ้หมูกระทะครับผม กับบรรยากาศที่เหมือนฝนจะตก รอลุ้นนะว่ามันจะตกไหม
Blue eyes fade to gray.
กินหมึกกันครับทุกคน อร่อยไหม น้ำจิ้มอร่อยดีครับ
Same way, gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.
เลยฮะ
All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt.